เลนกลาง ปีหนึ่งหกแปดเก้า ที่กำลังเสริมแป๊บ
我が敵を食らう。
หนานี่ โอ้ยมันเจ็บจุงเบย แต่เราจะตายที่นี่ไม่ได้ เราต้องสู้
เสียงตาสมชายนี่
ไปเร็ว
เรามาช่วยแล้วสมชาย อดทนไว้นะเพื่อน
Let it go, let it go.
เมื่อไหร่จะถึงกันวะ นิดเดียวเท่านั้น ไม่ต้องมากันแล้วมั้ง
ข้ามาแล้วสมชาย ท่านเป็นไงบ้าง ดูอารมณ์ดีนี่ ฮะ อะไรนะ อยากเล่นทายคำเหรอ อืม ขอคิดก่อน นี่อะไร ทายสิ เฉลย มือเท้าปาก
หืม ท่าอะไรของมัน
เฮ้ย ว่าแต่คนในหนังเนี่ยที่มีอาการบิดบิดเกร็งๆเนี่ย เป็นโรคอะไรเหรอ
เอ๊ะอาการคุ้นๆแฮะ อ๋อ โรคบาดทะยัก บาดทะยักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Clostridium tetani ตัวเชื้อมีลักษณะเป็นรูปแท่งที่ปลายมีสปอร์ ซึ่งเป็นจุดพักตัวของเชื้อแบคทีเรีย เพื่อรอการเจริญเติบโตเมื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม
เอ้า แล้วแบบนี้มันจะเข้าร่างกายเรายังไงอะ
ก็เชื้อโรคตัวนี้มีอยู่ทั่วไปตามดิน ฝุ่น ปุ๋ย ตัวเชื้อบาดทะยักสามารถถูกทำลายได้โดยง่ายด้วยความร้อน แต่สปอร์ของเชื้อจะมีความทนทานต่ออุณหภูมิ ความชื้น สารเคมีที่ใช้ฆ่าเชื้อ และสามารถมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นาน
อ๋อแล้วเชื้อนี้เนี่ยมันทำอะไรกับเราบ้างเหรอ
ต้องบอกก่อนเลยว่าแบคทีเรียตัวนี้ชอบอยู่ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน เมื่อติดเชื้อในบาดแผล แสดงว่าแผลต้องลึกมาก โดยปกติตัวมันเองอยู่ในสภาวะสปอร์จะเปรียบเสมือนเกราะป้องกัน แต่เมื่อมันเข้ามาอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นที่ที่มันคิดว่าปลอดภัยแล้ว มันก็จะแบ่งตัวอีกครั้งหนึ่งออกจากสภาวะสปอร์ แล้วเริ่มปล่อยสารพิษที่มีชื่อว่าเตตาโนสปาสมินขึ้นมา เจ้าสารพิษตัวเนี้ยโดยจะไปออกฤทธิ์ปิดกั้นการปล่อยสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ยับยั้งการทำงานของเส้นประสาทควบคุมกล้ามเนื้อ ผลที่ได้ก็คือเซลล์ขาดตัวยับยั้งทำให้ทำงานมากเกินไป หดเกร็งกล้ามเนื้ออย่างควบคุมไม่ได้ โดยในช่วงแรกที่มีอาการก็จะเห็นการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ใบหน้าก่อน โดยมีอาการหน้าเกร็งอาปากไม่ได้ เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวหดตัว ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาก็จะมีอาการมากขึ้น คือหดเกร็งทั่วร่างกายเลยล่ะ
โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้เราจะป้องกันมันยังไงอ่ะ
เราก็สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนตั้งแต่ยังเป็นทารก ตามแผนการฉีดวัคซีนที่แนะนำโดยกระทรวงสาธารณสุข โดยฉีดวัคซีนตอนอายุ สอง เดือน และฉีดตอนอายุ สิบเอ็ด ปี หลังจากนั้นก็ควรฉีดกระตุ้นทุกๆ สิบ ปี แล้วเราสามารถป้องกันระมัดระวังไม่ให้เกิดบาดแผลลึก หรือถ้าเกิดแล้วก็ควรไปพบแพทย์เพื่อล้างเอาสิ่งแปลกปลอมออก เพื่อกำจัดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อบาดทะยัก หรือฉีดเซรุ่มป้องกันบาดทะยักก็ได้
この世界の片隅で今を生きる僕らは涙を越えて光の誘へ。僕らの信じてるこの夢や理想は目を離した隙に壊れてしまいそうだ。何千何億鮮明なフラッシュバック、スローモーション空の下、消し去ってしまいたいほどのリアル。予測不能いちびょう先の心を奪われて、いたずらに傷つけられたら何かがどこから溢れて止まらない。この世界の片隅で今を生きる僕らは涙を越えて光の誘へ。ゼロかいちかじゅうかひゃくか答えを探してる。響き合う心の音 Yes No。